Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ ห้า ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ ช่วงแรกวันนี้เราจะบินลัดฟ้าร่วมไปกับคณะสื่อมวลชนไทยเพื่อทัศนศึกษาประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่ประเทศญี่ปุ่นในช่วง Hotline บันเทิงค่ะ
Hotline บันเทิง
สนับสนุนโดย สิงห์ Discover ห้าร้อย Galapagos แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน ประเทศญี่ปุ่นนับเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ชั้นดี เพราะมีความเป็นมาในการก่อตั้งประเทศนับพันปีค่ะ ล่าสุดบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ได้พาน้องๆเยาวชนนักเตะในโครงการโตโยต้าจูเนียร์ฟุตบอลคลินิก สองพันสิบสี่ และคณะสื่อมวลชนเข้าเยี่ยมชมปราสาทนาโกย่า เพื่อศึกษาเรียนรู้ประเพณีและวัฒนธรรมของประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ปราสาทนาโกย่านับเป็นสัญลักษณ์สำคัญของเมือง ปราสาทนี้สร้างขึ้นโดยโชกุนโทกุงาวะ อิเอยาสุ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง มีรูปสลักปลาหัวเสือทองคำคินชาจิ ที่มีชื่อเสียงอยู่บนยอดปราสาท เชื่อกันว่าสามารถป้องกันไฟไหม้ได้ อย่างไรก็ตามในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง สถานที่แห่งนี้ได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก ที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันคือ ตัวปราสาทที่ได้รับการบูรณะขึ้นใหม่ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า นอกจากนี้ภายในยังได้จัดแสดงประวัติบุคคลสำคัญ ผังเมือง ข้าวของเครื่องใช้ ตลอดจนอาวุธและเครื่องแต่งกายในสมัยโบราณ โดยตลอดระยะเวลาในการเข้าชมก็สร้างความประทับใจให้กับน้องๆเยาวชน รวมไปถึงคณะสื่อมวลชนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ
Hotline Thailand. Hotline Thailand.
สีสันแห่งกองทัพ สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ สู้ให้ถึงที่สุดทุกเส้นทาง พลโทชาติอุดมติทศิริรองเสนาธิการทหารบกและกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกเป็นประธานในพิธีมอบเงินช่วยเหลือครอบครัวกำลังพลกองทัพบกที่ได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติราชการสนามระยะที่สองตามโครงการช่วยเหลือครอบครัวกำลังพลกองทัพบกที่ได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติราชการสนามโดยกรมกำลังพลทหารบกร่วมด้วยสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกและสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดร่วมกันดำเนินกิจกรรมช่วยเหลือสังคมหรือ ซี เอส อาร์ ในโอกาสนี้พลตรีอาชาในศรีสุขรองแม่ทัพภาคที่สองผู้แทนกองทัพบกให้เกียรติเป็นผู้รับมอบเงินสนับสนุนในโครงการโดยสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกได้มอบเงินช่วยเหลือครอบครัวกำลังพลจำนวนสามล้านบาทโดยพลโทชาติอุดมติทศิริกรรมการผู้อำนวยการใหญ่เป็นผู้มอบ ส่วนทางด้านสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกโดยนายพลากรสมสุวรรณกรรมการผู้จัดการร่วมมอบเงินสมทบจำนวนสามล้านบาทรวมเป็นเงินหกล้านบาทนอกจากนี้ยังมีพันธมิตรอาทิบริษัท เจ เอส แอล Global Media จำกัดบริษัท Polyplus Entertainment บริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนบริษัท Exact Scenario และ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ร่วมสมทบทุนโครงการดังกล่าวเพิ่มเติมด้วย เงินช่วยเหลือครอบครัวกำลังพลนี้จะถูกนำไปใช้เพื่อการซ่อมแซมบ้านพักอาศัยนอกค่ายทหารให้กับกำลังพลที่ได้รับการปูนบำเหน็จเจ็ดขั้นขึ้นไปโดยให้ความเร่งด่วนแก่กำลังพลระดับพลทหารเป็นลำดับแรก สำหรับครอบครัวกำลังพลที่ได้รับความช่วยเหลือในระยะที่สองมีจำนวนห้าสิบสองครอบครัวจากกองทัพภาคที่หนึ่งกองทัพภาคที่สองกองทัพภาคที่สามและกองทัพภาคที่สี่รวมถึงหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษด้วยค่ะ
ก็ยังมีกำลังพล ที่เสียชีวิตแล้วยังไม่ได้รับการช่วยเหลือในส่วนนี้อีกอีกอีกหลายรายนะครับ เราก็คงจะให้ หน่วยของกองทัพบกเนี่ยได้ไปติดตามแล้วก็เสนอข้อมูลขึ้นมาในการที่เราจะดำเนินการโครงการต่อตรงนี้ในระยะที่สามหรือระยะต่อๆไปครับ
โครงการช่วยเหลือครอบครัวกำลังพลของกองทัพบกที่ได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติราชการสนามนี้จะเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ทหารผู้เสียสละในการปฏิบัติราชการสนามได้มีความเชื่อมั่นและปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ
พี่ชายไม่ได้เสียชีวิตโดยเปล่าประโยชน์นะคะเขาสละชีวิตเพื่อชาตินะคะเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยแผ่นดินเกิดแผ่นดินของพ่อเราค่ะ
ด้วยภาคภูมิใจนะครับที่ทางกองทัพไม่ทอดทิ้งเรานะครับ ก็ขอขอบคุณท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ดูแลความทุกข์สุขของครอบครัวที่สูญเสียนะครับ ขอบคุณท่านมากด้วยนะครับ
Hotline Thailand.
ไปปิดท้ายกันที่พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตผลิตภัณฑ์เภสัชเพื่อการดูแลสุขภาพโดยสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยกันค่ะ
ข่าวดีมีให้ดูสนับสนุนโดย All New Corolla Altis S Sport So Excited สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตผลิตภัณฑ์เภสัชโภชนภัณฑ์บำรุงหัวใจจากพืชสมุนไพรรวมและการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตผลิตภัณฑ์ปรับสมดุล B Plus Cap ต้านความเครียดและป้องกันความดันโลหิตสูงร่วมกับบริษัทอาณาจักรสุขภาพจำกัดณสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยคลองห้าจังหวัดปทุมธานี พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงได้รับเกียรติจากนายยงวุฒิเสาวพฤกษ์ผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการโดยลงนามร่วมกับนายประมาณเลืองวัฒนวานิชกรรมการผู้จัดการบริษัทอาณาจักรสุขภาพจำกัดซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยที่ได้นำความสำเร็จในการวิจัยด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้าไปช่วยเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับผู้ประกอบธุรกิจไทยซึ่งจะนำสู่ความมั่นคงของประเทศไทยต่อไปค่ะ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นของของไทยแท้ๆนะครับ คนไทยเราควรจะได้มีโอกาสได้ใช้ของที่ดีนะครับในการที่ดูแลสุขภาพโดยใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในพื้นบ้านของเรานะครับ แต่ได้ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในระดับสากล
ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การสนับสนุนรายการของเรามาตลอด และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเราค่ะ พบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบห้าในวันพรุ่งนี้ เก้านาฬิกาสามสิบห้านาที วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand. ทุกข่าวคือความจริง